อันนี้ตอนเราขอไล่พวกเคสจกปูนเหรอวะ
เออ
แสดงว่าจกปูนมันโดนหนักกว่าอันนี้เหรอแคป
น่าจะใช่
อ๋อหนูมีแคปอยู่ในตัว3อันน่ะ
ไม่เท่าไหร่หรอกแคป3 อันนี่ชิวมากสบายมาก ไปล้างน้ำหนองสนอนะ แล้ว คือ พี่จะบอกว่า เอง ต้องหนีตำรวจให้หลุดนะ แล้วก็ถ้ามันไม่หลุดจริงๆอ่ะ ในกรณีที่ว่าเราโดนไล่อ่ะ
ครับ
เองก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้ โอเคไหม
อืมครับ เออไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่คือปกติแล้วเนี่ย เวลาพี่ test คนอ่ะถ้ามัน test การขับรถอ่ะก็คือให้ตลอดไล่ถูกปะ
ครับ
แล้ว
ยังไงก็ได้ให้หนีให้ได้ใช่ไหมล่ะ
ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายคือพี่ต้องบอกเลยว่าต้องหลุดเท่านั้นถึงจะ ได้เข้าแต่ของเองอ่ะ
เออไอเคค่ะ
พี่พิจารณาให้เป็นพิเศษก็คือ เองถ้าเองเกมอ่ะเองต้องวิ่งหนีให้รอดโอเคปะ
ครับ
ไปเอาไปจบ
เออซ่อมรถให้หน่อยได้ไหมคะ
จบให้เกมเลยน้องจบให้เกมเลย ตำรวจมาหน่อยเดี๋ยวมาขอทดสอบฝีมือน้องหน่อย ขอดูหน่อยนะว่าน้องจะทำได้หรือเปล่า ตลอดมาหน่อยตลอดมาหน่อยเดี๋ยว
จกเป็นไหมเนี่ย จกเป็นปะเนี่ย
สบายมากครับ พี่คะพี่นี่ เออ
ฮัลโหลเพื่อนตลอดไม่มาไล่อะทำไง
ยังไงนะที่นี่ยังไงนะ
เอ็งกดไอ้ได้ไหมเอ็งกดESC ได้ไหมรอบ เสร็จแล้วเหรอจกเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอเคมันจกไวนี่หว่ามันจก30 วิเสร็จแล้วนะ
นี่
สคริปต์เมืองจกโคตรไวเลย
จกไหมเพื่อน
จกเลยเพื่อนมึงจกเลยเพื่อนจกเลยจกให้ตลอมาเพื่อนทำไงมึงจกให้ได้แล้วก็กด
จกเลยเพื่อน
ESC อ่ะเพื่อนแล้วเคสมันจะเด้งเรื่อยๆอ่ะ จกให้ได้อ่ะ ถ้าจกไม่ได้มันกด ESC ไม่ได้ ชัวร์ละ เอาไงดีเพื่อนตลอดไม่มาไล่เลยวะ ต้องหาวิธีละ
ดวงมันมีไอ้น้องเนี่ย
เออ
ดวงดีเกิน
ดวงแข็งจัดเลยวะ
หวังพึ่งแต่ดวง
นี่ปะ กองปูนหกกองข้างหน้า
ต้อง ต้อง
งั้นให้พี่เป็นตำรวจไหมคะ
พี่ไม่มีปืนนะดิ
อ๋อ
ครับ เองอะดวงแข็งเว้ยตำรวจไม่ไล่สักทีน่ะ
งั้นเอางี้ไหม หนูสอนเหินอันหนึ่งให้พี่ๆล่ะ
ฮัลโหลครับผมขายยามาครับ
พี่ชายขายยามาเหรอพี่
คุณตำรวจช่วยไล่หน่อยได้ไหมคะหนูกำลังเทสเข้าแก๊งน่ะ
ใช่อยากโดนไล่อยากโดนไล่
เออ
ได้ไหมคะ หนูในตัวหนูมีแคปด้วยล่ะ พี่ตำรวจมานี่หน่อยมานี่หน่อยพี่ตำรวจ
ฮัลโหลครับ
ครับครับผม
เอา
ถ้ายาใต้โต๊ะ โดนปรับ
ดิวเหรอครับ
ไม่ได้เข้าเลยนะ
ไม่ได้จะย้ายอะไรใต้โต๊ะเลย
คุณตำรวจครับไล่พวกผมหน่อยได้ไหมครับมีแคปมีเงินแดงในตัว
ครับครับ
อยากโดนไล่ครับแล้วก็จับด้วยครับถ้าไล่ได้ จับเลยครับ ไล่ผมหน่อยได้ไหม ฮัลโหลครับตำรวจ
แป๊บนึงนะพี่ผมปรึกษาอยู่ผมปรึกษาอยู่นะครับ
ทำ อ๋อโอเค ทำหน้าที่เลยครับ
หรือยังไงครับมันยัง
ฮัลโหลได้ยินปะ
ฮัลโหลพี่
ไม่มีความผิดเหรออันนี้
เพิ่งได้ยินเหรอ
เนี่ยตำรวจครับเห็นเนี่ยกระจกหลังนี่
ไม่พี่ชายค่ะโอ้โ
นี่
เนี่ยครับมา
ห
พี่
ขึ้นรถเลยไล่จับพวกผมหมิ่นประมาทขึ้นรถเลยมา
มา
เอานะน้องรอตำรวจก่อนน้อง รอตำรวจด้วยไปไป ไปน้อง โอกาสของเอง เฮ้ย ขับรถพิวไว้เนี่ยพูดไปเล่น ขับรถพิวไว้นี่ พูดไปเล่นไป เฮ้ย เฮ้ย สวยสวยสวย สวย ต่อเรามา เมืองมันอันนี้ครับเมืองมันแหลกครับเมืองมันแหลกรถเลยมาครับ เมืองแหลกมาก สวย ชนนะ รถจะพังแล้วนะน้องเองต้องนิ่งกว่านี้นะครับ
น้องต้องเหินแล้วน้อง
จังหวะนี้เองต้องเหินนะครับเองทำอะไรเนี่ย
น้องครับ หาเหินแล้วครับ พี่เย
เองจะแตกอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเองยังช้า
พี่เย พี่เย เออ
ไหวแน่นะน้อง
น้องไหว
ทำได้ไหมน้อง
พี่น้องหมิ่นประมาทมัน100,000นะพี่น้อง
เองทำได้ไหมน้อง
เฮ้ย
น้อง
น้องหมิ่นประมาทเออ
น้อง
เออ
น้อง
เออ เออ
น้อง
ฮัลโหลครับขอเทคสองครับ ขอเทคสองครับ
take สองครับ take สอง take สอง take สองครับ take สอง take สองจอดเลยน้อง take สอง take สอง take สอง
มาเทคสองไม่ได้นะมีประมาทเทคสองไม่ได้
ไปต่อน้องไปต่อ
ฮะฮะฮะ
เทคสองไม่ได้นะ
ฮะ ฮะ What the Water น้องน้ำน้ำเท่านั้นนี่คือ สวย
ไปน้องถ้าหลุดเอาหลุดให้ได้
น้องน้อง
หลุดให้ได้น้องหลุดให้ได้หลุดให้ได้หลุดให้ได้เอาหลุดให้ได้ น้อง
น้อง
โอกาสน้องโอกาสสุดท้ายของเองแล้วนะน้องพี่ช่วยเองเต็มที่แล้วนะเว้ย พี่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะเว้ย
อืม
น้อง น้อง เหี้ย ไอ้บิลลี่
หมิ่นประมาทประกันไม่ได้
แต่เราแค่ยกนิ้วกลางนะเพื่อน
กูบอกว่ากูยกนิ้วโป้ง
เออยกนิ้วโป้งแล้วเขาว่าไง
เขาบอกว่านิ้วโป้งอะไรยาวจังกูบอกมือใหญ่
มือใหญ่อ่ะแล้วเขาว่า ทำไงอ่ะเพื่อน
เออเขาค้นตัวแล้ว
เฮ้ยมันต้องโดนคดีอื่นดิโดนคดีหมิ่นประมาทไม่ได้หรอกมึงก็บอกว่ามึงยกนิ้วโป้งอ่ะหรือถ้าจะยกนิ้วกลางจริงมันก็เป็นการหมิ่นประมาทที่แบบน่าจะแบบอ่อน
อืม
ความรุนแรงเนี่ยมันน้อยสุด ในโลกแล้วอ่ะคือมันไม่ใช่คำพูดอ่ะมันเป็นแค่แบบ
ฮะ ผมมีแคป4 เม็ดเลยเหรอครับ
เฮ้ยโดนหรอพี่
โอ้ ประกันครับประกันได้ไหมครับขอประกันได้ไหมครับ
กูลองไปเพื่อน
อ๋อ
เมื่อกี้กูช่วยไม่ได้จริงๆว่ะ
อ๋อครับ
ไม่ก็โดนเหมือนกัน
ทั้งหมดทั้งหมดเท่าไหร่อะครับ ฮะ
ฮัลโหล มีใครมาช่วยกูได้ไหมฮัลโหล
แล้วช่วยไหนวะพี่
อยู่ในเมืองเนี่ยหนีตำรวจเพิ่งรอดโดนรถลบ
กูมาเอาแคปอยู่
โดนรถลบหรือว่าโดนเผารถ
เดี๋ยวเพื่อน
ฮัลโหลครับว่าไงครับ
โหเพื่อนคุยมึงเรียกมาแต่ก่อนว่าเบอร์กูมึงยังไม่เมมเลยเสี่ยว
ฮัลโหลมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
เก็บข้าวนอกเมืองเพื่อน
โอเคมีใครอยู่ในเมืองปะ มีใครอยู่ในเมืองไหม ช่วยกูหน่อยดิ
ตรงไหนในเมืองอ่ะ
กูอยู่ตรงทางวิ่ง ตรงอะไรวะเหินโอยะเหินโอยะอยู่ใกล้ปะเพื่อน
กูอยู่ไอ้นี่อะอะไรนะตรงวอร์โซนอ่ะกูมารับแคป
รถโซนเหรอ โอเค
เออเออแอร์เซนก็อยู่นี่
ลำบากมากเลยว่ะชีวิตกู
ไม่อยู่ในวอร์
เฮ้ยมันต้องมีคนใจดีสักคนขับรถผ่านมาแล้วผมว่า ต้องมีสักคนแหละ จริง ใครก็ได้มา ขอคนหนึ่งครับ ขอคนใจดี คุยกันง่ายๆรู้เรื่อง รู้เรื่องอ่ะขอแบบรู้เรื่องอ่ะมีไหมครับสักคน ขอคนหนึ่งได้ไหมครับผม ฮัลโหลน้อง
ใช่ไหมคะพี่ปอโล
โดนจับเหรอ
ใช่ค่ะ
เอ็งโดนจับกับใครครับ
พี่วิลลี่ค่ะ
อ๋อพี่รอดนะ
พี่ปอโลไปไหนล่ะ
พี่รอดน้องก็พี่บอกเองนะไงว่าให้ใช้ skill play เวลาเกมอ่ะต้องวิ่ง
ครับแล้วพี่ปอโลอยู่ไหนล่ะพี่วิลลี่ถามล่ะ
พี่วิ่งอยู่น้องมารับหน่อยดิมีรถกันปะ
ตรงไหนคะ
ตรงปั๊มน้องตรงปั๊ม
ตรงปั๊มค่ะ
หลังตรงปั๊มหลังกลาดหลังโอยะ สี่แยกโอยะ
หลังก็สี่แยกโอยะค่ะ
สี่แยกโอยะปั๊มสี่แยกโอยะ
ปั๊มสี่แยกโอยะค่ะ พี่วิลลี่คะหนูร้องเพลงได้ไหมล่ะ
มันมายังอ่ะน้องเพื่อนพี่มายังอ่ะ
กำลังไปล่ะ
พี่อยู่ตรงเนี้ยน้อง
นะไหนอ่ะ ไม่เห็นเลยเลยล่ะ พี่ส่งจีมาก็ได้ค่ะ
โอเคน้อง
ได้ค่ะ
แย่เพื่อนอันนี้เรียกว่าปั๊มโอยะใช่ไหมเพื่อนสี่แยกโอยะ
อยากไปฉี่อ่ะเนาะ
อ่าแต่เมื่อกี้เองขับเร็วแล้วนะความเร็วแบบได้เลยแต่ว่า ยังไงนะเพื่อน เองขับชนอยู่
ใช่ใช่คนเยอะคนเยอะเองความเร็วอ่ะได้อยู่ใช่ไหมพี่ลี่
ครับ
เออเองชนบ่อย
ความเร็วอ่ะการประคองรถอ่ะช่วงแรกอ่ะเฟี้ยวมากทางตรงอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าพอแบบเองเลี้ยวบ่อยๆอ่ะ เหมือนเองใจลอยอ่ะเองแบบเหงื่อออกมืออ่ะพี่รู้เลยว่าเองแบบตื่นเต้นอ่ะ แต่ทีนี้ความกดดันมันทำให้เองแบบ
ครับ
ทำพี่เกมอ่ะ
ครับ ขอโทษครับ
เอาไงดีวะวิลลี่
อืม เอาไงเหรอ
วิลลี่ตัดสินใจนะเพื่อน
เอางี้เหรอฉีดยาเสร็จแล้วออกมาคุยนะ
ครับ เอ๊ะ
ว่า
แบบ หมอครับหมอ
ครับติดเคสเหรอ
เขาผมสีเหลืองเสื้อสีดำผ้าพันคอสีขาวครับกางเกงสีเขียว
หมอครับ หมอครับ ไปแล้วนะครับหมอรถจะหมดแล้วครับอีก1 นาทีจะถึงแล้ว
พี่หมอ
เดี๋ยว
แกล้งน้องหรือน้องแกล้งไม่รู้เลยครับอันนี้น่าจะโดนน้องแกล้งครับ โดนจับไม่พักเลยเนี่ยน้องจับ
มามา ก็คือทุกอย่างที่ test กันมานะ ใช่สัตว์
ครับเพื่อน
มีอาวุธ มีเหินมีขับรถหนี คือ ตอนนี้พี่ก็จะให้เป็น นี้เรายัง
โอ้เพื่อนเอาดี
เรายังไม่ได้เข้านะตอนเนี้ย
ครับ
เราโอเคไหม
พี่ถามเลยดีว่า ถ้าสมมติว่าแบบ นั่นแหละที่เพื่อนพี่พูดไปอ่ะเราจะโกรธพวกพี่ไหม
ไม่ครับเข้าใจครับ
เรายังไม่ได้เข้าอ่ะวันเนี้ยตอนนี้
พี่อยากให้เองเข้าใจหน่อย
ใช่ที่ test มาเมื่อกี้เรายังไม่ได้เข้าไงตอนเนี้ย
ครับ
เพราะว่าสล็อตที่เต็ม
ครับผม
พี่ต้องไปเอาคนออกก่อน
ครับ ไม่เป็นไรครับ
พี่ว่าพรุ่งเนี้ย ถ้าพี่เอาคนออกแก๊งแล้วอะ สล็อตพี่มันก็จะว่างหนึ่งสล็อตโอเคไหม
ครับ
แล้วถ้า เองยังอยากอยู่กับพี่จริงๆอะ
ครับ
เรามาคุยกัน
ครับ
ตามนั้นแหละอย่าเดินตามขึ้นมานะ มันอันตรายข้างบนอ่ะ เพื่อนเพื่อนอย่าเดินตามเอ้ย
พี่โปโลหมายถึง
พี่โปมีคนไปรับยังพี่
ผ่านหรือไม่ผ่านหรอ
อะไรนะครับ
ผ่านหรือไม่ผ่านหรอคะ
พี่อยู่ไหนนี่
ผ่านหรือไม่ผ่านเหรอ
ใช่ครับ
เมื่อกี้เพื่อนพี่บอกว่าอะไรนะ
บอกว่าวันนี้สล็อตเต็มเหรอ
แสดงว่า ผ่านแล้วดิ เฮ้ยน้องนี่ทำอะไรเนี่ยน้อง ถ้าสมมติ ถ้าสมมติว่า เอง
ฮะ
ถ้าสมมติว่า เองไม่ผ่านเองจะเสียใจปะ
ว่า เสียใจสิคะ
เสียใจเหรอทำไมอะ
แต่ว่าก็เข้าใจอ่ะ ก็ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นคนที่ แบบ เลือกอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าหรอกค่ะ
อ๋อเหรอ
หนูตั้งใจทำหรอก แล้วก็ ตั้งใจเหรอ
เองรู้ไหมว่าแก๊งพี่อะจริงๆอะ ไม่เคยคิดจะเอาผู้หญิงเลยนะ ไม่เคยเลยอะใช่แต่ว่า
จริงเหรอ
ด้วยความที่ว่าเองตั้งใจมากอะแล้ว ทุกคนในแก๊งพี่เขาเห็นอะ
ขอบคุณครับ
มันเป็นเพราะความตั้งใจของเองเนี่ยที่ได้มาอยู่กับพวกพี่
อันนี้จะพยายามเต็มที่ครับ
รอดนะ ไปรอดอยู่นะคนดูคนเนี้ย ได้ไปได้อยู่แหละ
ขอบคุณนะคะพี่ปอลอ
ครับยินดีครับยินดี ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้
เล่ากันจังเลยครับ
ถ้าเพื่อนพี่เอาคนออกสล็อตแล้วเองก็มาเข้าโอเคไหม
ตัวเทรนนิ่งวะ
โอเคครับ
แล้วก็
อะไรครับหาไป
เองก็
ในการฟาร์มหาเงินใช้ในชีวิตประจำวัน
อ่า เองก็เคยเล่นแก๊ง
เหมืองมันยังออโต้ปะ
ที่มีผู้ชายเยอะอยู่แล้วถูกปะ
ออโต้ดีครับ
มีเรียกว่าอยู่กับแก๊งผู้ชายแล้วค่ะ
เป็นอย่างนั้นเหมืองเขาลาน
โอเคครับพี่อยากให้เองเข้าหา
อ๋อ
เหมืองฟาร์มเก็บไว้ค่อยโพสทีเดียวใช่ไหม
พี่จะบอกว่าอย่างนี้คือน้องๆน้องๆพี่อ่ะมันไม่มีใครเคยเล่นกับผู้หญิงเลยหมายถึงว่าเล่นแก๊งกับผู้หญิงเข้าใจปะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยน้องๆพี่อ่ะพี่พูดเลยว่าไม่มีใครวางตัวเป็นแน่หมายถึงว่าคำพูดคำจาอะไรเงี้ยน้องจะเก่งกันมากพี่อยากให้เองทำให้พี่อยากให้การที่เองเข้ามาทำให้น้องพี่อ่ะผ่อนคลายแล้วก็
ครับ ครับ
เล่นเล่นแล้วก็สนุกไปด้วยกันอ่ะ เองทำให้จุดนี้มันเกิดขึ้นได้ไหม
ได้ครับ
ได้ได้ใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละ ก็ถ้าพรุ่งนี้เองได้เข้าแล้วพี่อยากให้เองพยายามเข้าหาน้องๆพี่หน่อยนะเพราะว่าน้องๆพี่น่าจะเก่งกันมาก
ได้ครับ
แต่พี่เชื่อใจในตัวเองอยู่แล้ว ว่า
ครับ
เอง น่าจะเป็นความสุขให้คนในแก๊งพี่ไม่มากก็น้อย
โอเค หนูต้องเตรียมอะไรไหมคะ บัตรเข้าแก๊งหรืออะไรอย่างนี้เนาะ
บัตรเข้าแก๊งเหรอ
ครับ
เดี๋ยวบัตรเข้าแก๊งเดี๋ยว ได้น้องเองไปตีก็ได้หรือจะให้พวกพี่ตีก็ได้แต่ถ้าเองตีพวกพี่ก็จะได้ไม่เสียของไงเองของเยอะปะล่ะ
เดี๋ยวหนูขอไปดูก่อนนะคะถ้าหนูตีวันนี้ได้เดี๋ยวหนูตีเองเนาะ
ได้น้อง
จะได้ไม่ รบกวนพี่ๆเนาะ ขอบคุณนะคะพี่ปอลอ
ครับยินดีครับ
ได้ครับแล้ว นี่หนูไป หาตังค์แล้วเนาะ
ได้ครับได้
โอเคไว้เจอกันครับ
โอเคน้องเจอกันพรุ่งนี้น้อง
เออปกติเวลาป๊าป๊าหนูสอนว่าเวลา ต้องไปให้ทำแบบนี้เนาะ
ทำอะไรน้อง หายตัวเหรอ เหมือนเดิมปะ
ไม่ใช่ ป้าบอกให้ทำอย่างนี้